เดี๋ยวมันคือได้กี่คน
ไปด้วยไปด้วย
เอา
เออข้างหลังก็นั่งได้
เกาะข้างๆก็ได้
ขึ้นไหนวะ
ข้างหลังนั่งได้กด
หลังไว้ตายด้วย
F เลย
โอ้ยนางหน้านางหน้าเว้ย
อามเกาะข้างๆไงอ้าว
ข้างหลังเตรียมมือระเบิดเลย
โอ้รอด้วยเดี๋ยว
เอาไปแล้วเหรอ
ล่วงล่วง
ไอ้ตัว
อัดเลยปะล่ะ
เดี๋ยวคิวเข้มอยู่ในรถไหมเนี่ย
อ่านางนาง
อยู่ครับอยู่อยู่
อ่าเริ่มเลย วอท็อป
อ๋อ
จอดจอดตรงนี้แล้วกูจะบึมคันนี้ก่อน อม
ประกาศสักดากัน
ประกาศสักดาแป๊บ เอาสักคนหนึ่งลงไปหน้าสถานีตำรวจแล้วบึ้มไหม
เอาไหม
มาเลย
คนหลัง
ขายสละชีพ
เออนั่งหลังไปโอ้ยไปแล้วดูไปแล้วไปแล้ว
เออ
โอ้วิ่งไปวิ่งไปโอ้
โหเสื้อหนุ่ย ไอ้
บิน
ต้อง
เออไม่น่าเชื่อแค่นี้ยังเล่นเอาฮาได้
อ่ะ
ไม่เห็นมีใครมาเลยวะ
เมยมาแล้วเพื่อน
เดี๋ยวมารอแป๊บ
ยังเข้าไม่ได้
มันกลัวเราขนาดนี้เลยเนี่ย
อย่าถอยไประเบิดระเบิด อย่าถอย
เฮ้ยอืมอืมดีนะไม่ตายทั้งคัน
ระเบิดได้อยู่
โอ้โหโอ้โหพีที่จริงๆเลย
โอ้โหโอ้
พีที่
โหพีชีพจริงหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ย
ข้างหลังข้างหลัง อืม
เออ
เอออย่างงี้น่าจะใส่ God Mode เข้ามานะ
เอามึงไปเยี่ยวยังเนี่ย ข้างหน้ามาแล้วข้างหน้ามาแล้ว
ฮะ
ว้าวตายทั้งคันยัดเค
โอ้โห เย็ดแค่ตายทั้งคันเลย
เอ้ยอามารับกูหน่อยเดี๋ยวพาไปเอาเทคนิคอล มีใครอยากนั่งตาลิบันไหม
เอามารับเลย
อ้าวอาไปไหน
หลุด
โอ้ เน็ตหลุดเลยเหรอวะเงียบหายเลยอ่ะ
อ้าว โดนระเบิดทีเดียวหลุดเลย
นั่น หายจริง
เอาไอ้เหี้ยติดดาวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอา ลงดิ
เอาลงทำไมอะพี่นก เอาเลยพี่เอาเลยตามสบายพี่
โอ้โหเอ้ย
ตายเลยอะ
คลิปไม่สวยเลย ลงไอ้นี่ไงลง ยิงมันเลยอ่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่ตายนี่สวยเลยนะ
ตายพอดีเลยลงปุ๊บตายเลยอะ
โอ้ทำอะไรนะเทคสองได้ขอแบบเนี้ย
เอาอะไรเนี่ย อ๋อขึ้นรถมาอยากได้ดาวอ่ะอยากได้ยศอะดิ
นายพลจัตวาละ
ไปไปผมเวียงระเบิดไปแล้ว
โอ้ย
เห็นนั่นดงทำทริปคลิปยิงกันอยากมีบ้าง
อ๋อที่ยิงกับผมอะนะ
ได้ครับ
ใช่ใช่
เฮ้ย
คนเยอะน่าจะมันกว่า
อย่าลืมเปิดตัวด้วยระเบิดนะพี่
จบท้ายด้วยระเบิดด้วยนะ เอ๊ะผ่าน
พี่ดงถ่ายยังวะพี่
อืมถ่ายอยู่
อ้าว โอ้ตายเลย
พาดง
ถ่ายตลอด
<laughs> โอ้โห
พาดงทำคลิปเครื่องบินชนตึกดีไหมเนี่ย
โอ้ย
ทำดิ
ได้หมดอะตาดงเทพอยู่แล้ว
ผมยังเข้าเล่นออนไลน์ไม่ได้เลยพี่
ตึกตึกเวิร์ดเวิร์ดเทแล้วครับ
ต้องทำ quest ไอ้นี่ก่อนเริ่มต้นอ่ะ
อืม เดี๋ยวไปเรียกเครื่องบินให้แต่ตอนเนี้ยมันมีรถตาลีบันจอดอยู่อะแถวบกสอะไปเอาเดี๋ยว มีใครรู้รู้จักบกสใน จี ที เอ ไหม
ไม่รู้ มีบขสด้วยอ่ะ
มีครับ
พี่ดงไปด้วย
ใครใครมารับผมเดี๋ยวพาไป ถ้าหาผมในแมปเจอนะ
ยิงชื่อเจนใครวะ
เออเอามาจอดไว้
คุณ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถดัมมาแป๊บหนึ่ง
<laughs>
โอ้มาทุกอย่างอะตอนเนี้ย
ไม่คนมีคนมารับจริงด้วยวะแป๊บ
ซื้อกระสุนแป๊บนึง
ไหนวะ
เอาใครอยากขึ้นขึ้นมา
โอ้
โอ้ยเป็ด
อ้าวเอารถตาลีบันไปแล้วเหรอ
ไป
อ๋อไม่ใช่
โอ้นี่เกินตาลีบันไปเยอะ
โอ้แล้วขึ้นตรงไหนเนี่ย
อ่าแล้วผมขึ้นไหนอ่ะเนี่ย
มา คือใครก็ได้ต้องคุ้มกันกูอะจังหวะเนี้ย
เอามันขึ้นได้คนเดียวนี่หว่า
โอ้โห เดี๋ยวนะเขาขึ้นยังไงเนี่ยอ้าวขึ้นได้คนเดียว
เออต้องปีนตู้คอนเทนเนอร์ก่อนแล้วก็เป็นมาชิดๆเผื่อขึ้นได้มั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวตาลีบันหาย
เดี๋ยวนะ
เอาไปจอดตรงไหนบอกมา
ไม่เป็นไรตาลีบันหายละ
ขึ้นไงวะ ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เออมันขึ้น
โอ้ยโดน
ขึ้นยังไงวะด้านบนอ่ะ <laughs> อยากขึ้นอยู่ที่กระบะ
เดี๋ยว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 พาไปเอาเครื่องบินหน่อยนะ
เออเดี๋ยว
อยู่ไหนก็ได้
เอาแล้วเนี่ยขึ้น
ขอหาเครื่องบินแป๊บ
ขึ้นบันไดมา
พี่ยิงแก๊งไหมพี่เนี่ยข้าง
เอาดิ กูชนแม่งเลยอ่ะ
เอาดิ
นี่แน่ เชี่ยรถแม่งแรงด้วยว่ะ
<laughs>
นึกว่าจะอืด
ไม่อืดอยู่แล้วรถเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวเปิดศึกด้านในอ่ะ
ไหนวะ
เออแต่น่าจะตายง่ายอ่ะรถดำอ่ะ
จะเอารถดำมาเหรอ
เออ
กูเอามาแล้ว
ดูดิคันโตเลย
ช้าหน่อยนะ
นี่เป็ดคันโคตรใหญ่เลย
เปล่าคนขับตาย
กำ
<laughs> ก็ตายทั้งคันสิครับผมอย่างนั้นน่ะ
ลงเลยครับรออะไรโอ้ยตายเลย
เชี่ย กูไปไม่ได้ว่ะเฮ้ย ติด
อู้โอ้โหตายเลย โหดจังวะแก๊งนี้
โอ้กระสุนหมด เดี๋ยวซื้อกระสุนก่อน
ไหน โอ้โหใน จี ที เอ นี่บีบแตรได้ด้วยเหรอ <laughs> ดังแป้นเลยเมื่อกี้
ไหนวะ
มาท็อปครับถอยหลังหน่อย
ศูนย์
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้ยโทษทีครับ
อะไรวะ
ไม่เป็นไร
ได้ตั้งหนึ่งคิวเนี่ยขับรถอย่างเดียว
เนี่ย
<laughs> อุ้ยเวลอัพเลย
แน่อยากขึ้นนะดิแหม ขึ้น
ปีนขึ้นข้างหลังอ่ะ
ขึ้นคอนเทนเนอร์มา
เดี๋ยวจะขับอันนั้นเทียบให้แล้วขึ้นข้างหลังไว้ล่ะ
เนี่ยมันปีนได้นี่
เนี่ยขึ้นคอนเทนเนอร์ข้างๆสีเขียวเนี่ย
ใช่อ่ะ
พี่จอดใกล้ๆหน่อยพี่ท็อป
มาจอดใกล้ๆชิดๆเลย
แน่ๆมา ปีนเอนเซเจนก็ได้เลย อ๋อมีคอนเทนเนอร์แล้วเหรอ
โอ้ชิดกว่านี้ได้เปล่าเนี่ยโอ้โหลงไปอยู่ใต้เลยเนี่ย
พี่ท็อป พี่ท็อปถอยตูดมาพี่
โอ้ย
เออถอยตูดมาชนนะนี่เลย <laughs> บอทท็อป
ชิดอย่างวะ
ยังยัง โอ้ตก
นี่มึงโดดกันยังไงวะเฮ้ย
<laughs> โอ้
เออก็มันยังไม่ชิดนี่หว่า
ดูดิพี่ชิดตอนไหนวะ
เฮ้ยยังไม่ชิดยังไม่ชิด
นี่ไงนี่ไงชิดแล้วอ่าเรียบร้อย
เอาแล้วก็ยิงจากนั่นนะ
ยืนยืนด้านบนดิ
เออแล้วก็ยิงจากตรงนี้แหละ
ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย
นี่มันแก๊งตาลีบัน
เอ้ยตกตก
เดี๋ยว
เหมืองแร่นี่หว่า
โอ้ตก
ตาลิบันแม่งโคตรรวยอะ
เอาขึ้นมาใหม่ คำ คำถามคือกูออกยังไงวะ
ไปไป
งั้นเดี๋ยวพาไปถ่ายที่ตำรวจเลยนะ
เออขับรถเนี่ยไปสถานีตำรวจ
<laughs> อย่างเท่อย่างเท่
เอ๊ะกูออกทางไหนเนี่ยเฮ้ย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง อย่าชนนะ เอ้ยเอ้ยระวังตกระวังตก <laughs> ระวังตกระวังตกนะ
ตอนไปก็ปีนอันนั้นข้ามเอาอะ
หมอบได้ไหมเนี่ย
หมอบไม่ได้แต่ปีนข้ามเอาได้น่าจะได้นะ
พ้นอยู่พี่
ผลเปล่าเนี่ยผลหรือเปล่าเนี่ยโอ้
อยู่กลางๆพี่
โอ้
รถเนี่ยออกไม่ได้แล้วเข้ามายังไงเมื่อกี้
รถออกไม่ได้
เฮ้ยแล้วมันเข้ามาได้ไงวะเฮ้ย
เออแล้วเข้ามายังไงวะ ออกได้แล้วออกได้โอ้ตกตกตก
เอ๊ะได้อยู่ เอาตกไปคนหนึ่ง ตกแล้วมันขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยเฮ้ย
นู่นไปเทียบไอ้นู่นโบกโบกี้รถไฟอ่ะ
เนี่ย มามายิงนี่มา
เออไปยิง
เอ้า ล้มมา
ยิง insurgent
นักล้ม
เอ้าเสียงอะไรวะ
มันไปยืน
เออข้างบนนั้นน่าจะถือ อาร์ พี จี หมดนะ
เออถือ อาร์ พี จี เลย
ผมอยากได้ฉากที่ว่ายิงกัน ยิงกันทุกคนอ่ะ
เออล่วง
หมายถึงยืนยิงอะเหรอ
ล่วงล่วงอ่ะล่วงอ่ะ
ใช่ครับ
เหลือสองคนแล้วครับผม
ยืนยิงเรียงกันอย่างเงี้ยครับ
มาปีนเอนเซเจนไหม
เอาเป็นไรเนี่ย
ลงลงลง
เฮ้ยไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราปีนขึ้นดูครับ
ไฟไหม้ไฟไหม้รถไฟไหม้แล้วไฟไหม้รถแล้ว
โอ้ยเอ้า
ไฟไหม้แล้ว
ไอชิบหายกู
สละเรือ
ไอ้เหี้ยเอ้ยรถดำกู
ไปแล้วไปแล้วรถดับ
โอ้ยคุณนึกว่าจะทนนึกว่าจะแหวง
เบิ่มใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
วิ่งกันเลย
มา เราวิ่งไปยิงสถานีตำรวจก็ได้มา
อ้าวเหี้ยอ้าวผมตกมาด้านด้านล่างเลยอ้าวขึ้นไงอะทีเนี้ย อ้าว กระโดดพลาด
พี่เราเดิน เรียงกันแล้วยิงไปเลยพี่
มามามา
เอาจริงไหม
ใครก็ได้ลงมารับหน่อยครับผม
มามามาเนี่ยสถานีตำรวจไปข้างหน้าเลย
ใครก็ได้ลงมารับหน่อย
ลงไปรับไงวะ
พี่ พี่รถอะไรกันเนี่ย
รถตอนนี้ไม่มีรถ
เออตอนนี้จะเดินเอา
โอ้แล้วจะเอารถอะไรไปรับได้นะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้ววิ่งมานี่แล้ว
นี่นี่นี่วิ่งไปสถานีตำรวจกันใช่ไหมเนี่ย
นี่ถึงแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โอ้โห
แต่ว่าจะยิงโซนไหนเนี่ย
โจรโจรกระจอกมาเลยวิ่งวิ่งไปปล้น
พี่เรา เรายืนเรียงหน้ากระดานแล้วยิงเลยพี่
ตาลีบานนะมันเชื่องเลย
เออ
ตาลีบานมันต้องวิ่งเอา
เดี๋ยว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  ยืนกลางสี่แยกยิงไหมล่ะ
กูขอแดก snack แป๊บ
แบบเรียงเรียงสวยๆอ่ะ
เออ แป๊บแป๊บแป๊บเอาด้วย
ตรงไหนเนี่ย
กิน snack ก่อนเดี๋ยวโดนถล่ม
แป๊บนึงแป๊บนึงตั้งงั้น
เอาเอาแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
เนยเนยเนยมายืนมายืนเลี้ยงกันนั่น
เอา
ใครอยู่
ชุดตา
พี่พี่พี่
แถวร้านแต่งรถเนี่ยเดี๋ยวรับเอง
ลีบัน ของเรานี่ ไฮโซสองคนเลยนะเนี่ย
เออเราให้โซไปสองคนอ่ะ
แพ็คคาโมนี่คือใคร
ยืนใครยังไม่ยืนก็ยืนนิ่งๆก่อนก็ได้
อ๋อมาเอาพอ
มันต้องเดินอ่ะไม่วิ่งเดินมันจะเท่อะ
อืมค่อยๆเดิน
เออเดินจริง โสตอนนั้นมานี่ก่อนเรียงแถวก่อน
เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยเมื่อกี้ใครบึ้มวะ
เออยืนยืนฟุตบาทก่อนก็ได้วะ
เฮียกูเปลี่ยนสี
เดี๋ยวโดนรถชน
มินิกัน
กูไปเปลี่ยนสีมินิกันทันไหมวะเฮ้ย
<laughs> สีฟุ้งฟิ้งเหลือเกิน
แหมตาลีบันถอดเสื้อกันหมดเลย
วางระเบิด
เอ้าทำไมพวก
เฮ้ยปะท็อปมานี่ก่อนใครอยู่ข้างหน้าน่ะ
เอ้าวันท็อปจัดแล้วอ่ะ
เอ้า
เอาไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อย่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงมาเรียงกันตรงนี้ก่อน
ก๊อบแก๊บ
โหก๊อบแก๊ปตาลิบันตรงไหนเนี่ย
อ้าวอ้าวตำรวจตำรวจ
ใครยิงใครติดดาววะ
เอา
เฮ้ย
เดี๋ยวมาพี่ขอเวลาแป๊บ
วิ่ง
โอนว่าโสดอันนั้นโสดอันนั้น
เพิ่งจะมา
โอ้ยเอ้า
วิ่งหนีตำรวจก่อน
สดๆร้อนๆเลยพี่
ตำรวจ
ไม่เป็นไรไม่ติดดาวคนเดียวยืนรอเท่านี้ละกัน
อ้าวแล้วมันจะมาหาผมทำไมเนี่ยอ้าว
เฮ้ยผมไม่ติด
อ่า
วิ่งหนีวิ่งหนี
ผมก็ไม่ติด
ขวางไว้ก่อนคุณตำรวจ
แต่พวกเราจะติดแล้วเนี่ยยืนถือปืนกันเป็นบอยแบนด์เลย
ทุบเลยว่ะ
เออไปตายกันก่อนไป
ไม่ติดเลยแต่อย่าเล็งตำรวจเลย
อย่าเพิ่งเล็งนะ เดี๋ยวพร้อมแล้วยังเนี่ยมีใครจะมาอีกไหมเนี่ย
รอแป๊บพี่
ว่าแต่อาร์มี่มันหายไปไหนวะ เน็ตหลุดเลยเหรอ
มีกันเยอะนะ
ตาลีบันทำไมเราเท่สองคนวะพี่ธง
เอาหลายๆคนเลยครับ
กูก็งงตำรวจนี่ใส่ชุดแบบ
เดี๋ยว
ไม่เท่เหรอเราไฮโซ
นี้ยืนกันสี่ห้าคนตำรวจแม่ง ยืนดูใช่
เดี๋ยว
ดูดิแม่งขับรถมาดู
ก๊อบก๊อบแก๊ปมาเปล่า
เนี่ยถ้าถ่ายตั้งแต่ตรงเนี้ยแม่งโคตรฮา
มาพี่แป๊บนึงหาเสื้อทหารอยู่
อ๋อโอเคโอเค
เสื้อทหารมันอยู่ในไหนวะพี่
เสื้อทหาร
พวกเราเสื้อหนังกันนะ
ยูทิลิตี้สักอย่างอ่ะ
ได้แล้วพี่
เสื้อยูทิลิตี้สีเขียว
สีเทาได้ปะ
เสื้อหนังกันเนี่ย
ครบ ครบอย่างเหลือโซตานันกับก๊อบแก๊ป นุ่นหายอีกแล้ว
เออ ไหนเนี่ยใครจะมาแจมอีกเฮ้ยก๊อบแก๊ปเออจอดตรงนั้นแหละอย่าขับเข้ามา
โอ้โหตาลีบัน รถแข่งเลย
ไปแล้วจานจานรอแป๊บ
โอ้
เนี่ย สถานีตำรวจแม่งไม่มีตำรวจเลยเฮีย
เออ
เออยิงตอนไหนมาตอนนั้นแหละ
แล้วป้อมยามล้าง
เออเนี่ย ระหว่างรถติดเลย
น่าจะเข้าข้างในได้นะพี่
ต้องเปิดรถก่อนแล้วทำฉาก
เออ อ้าวคิวเข้มพร้อมแล้วบอกนะ
ผมขอเรียงเรียงเลยครับเรียงเรียงเรียงหลายคนอ่ะ
เอามามาเรียงเรียงแถวตรง
กลางถนนไหม
ทางถนนเหรอ มามา ตั้งแนวเลย
ตั้งแนวนี่ที่ไอเนี่ยทางมาลายเนี่ย
เนี่ยเส้นเหลืองนะครับเส้นเหลืองเลย
อ๋อเส้นเหลืองอะ
เส้นเหลืองอ่ะโอเค
จัดแถว
เอ๊ะ
เฮ้โอ้โห
คุณลืมแล้วนะเนี่ย
มีระเบียบจังเลย
ลูกเสือไม่จับมือขวานะ
นะฮะ
ผมไม่ลืมผมไม่ลืมไอ้เหี้ย
อ้าวพร้อมยัง
เดี๋ยวหันหน้าก่อน
ใกล้ๆหน่อยโอ้ยืนห่างจังเลย
คิวเข้ม คิวเข้มให้คิวเลย
โอเคครับ ครบยังครบแล้ว
เอายัง โอเค
อ๋อ
ห้าสี่สามสองยิงเลยครับ
ไป โอ้โห
โอ้โห
อ้าว
มีแฟนนะ
เอา
อ้าวขอโทษ
เอา
อ้าวยิงใกล้ๆมันตี
เออไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอาเอาอยู่ใกล้ๆมันตี
อยู่ใกล้ๆมันตีอ่ะ กำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพลีชีพเข้าไปแป๊บ
เอาโทษจาน
เอ้าเหลือเชื่อใครฆ่าวะเนี่ย
มันตีต้นคออยู่ใกล้ๆ
อ้าวเรียบร้อยมาท็อป
เฮ้ยจาน อย่าวิ่งผ่านทางตันผมดิ
คิวเข้มยังคาอยู่ใช่ไหม พลีชีพแป๊บหนึ่ง
ใครจะพีชีพฮะ
พี่พี่พี่ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถผมรถผมเหอะ
เอา
เอาเอาเอาโดนศอก
เพิ่ม แล้วก็ตบเลยเว้ยตบนัดเดียวตายเลย
ใครมีระเบิดใครมีระเบิดใครมี stick bomb แปะรถผมดิ
อ่ะโอ้โห โหดกันจังเลย ไอ้รถพยาบาลนั่นแหละขับคาร์บอมเลย
จัดการเลยรถพยาบาล
พยาบาลใช่ไหม
เดี๋ยวเคลียร์ฮอให้
อู้
ตำรวจครับรู้จักประตูหลังไหมครับ
โอ้โทษผิดคน
ตำรวจครับผมเข้าเข้าทางประตูหลังครับ
เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยถ้าอยู่ใกล้กันอะ
มันจะตีกันไง
ถ้ามันไม่อยู่ใกล้กันมันจะแบบ มันมันจะยิงโดนกันเองอ่ะนั่นไงเกือบแล้ว
อ๋อ อันนี้ได้นะ เอ่อ อะไรนะ
อยู่ใกล้กันไม่อยู่
กด M แล้วก็
ทำคาร์บอมแล้ว
ใกล้กัน
target เป็น no one
เดี๋ยวโอ้โห
อ้าวเฮียยิงว่า
โอ้โหโอ้โห
กูไม่ได้ยิงมึงกูยิงรถแต่มึงเอาวิ่งวิ่งผ่านกระสุนกูทำไม
โอ้โห
เนี่ยเราก็ยืนคนละมุมเนี่ยแบบคนนี้ซอยนี้ไง
อ่า เดี๋ยวเทคใหม่แล้วกัน เดี๋ยวเราทุกคนดาวหายเราเอาใหม่
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะใครจะตายก็รีบตายนะ
เออ เออ
เอ้ยสลับชีพสลับชีพวิ่งเข้าไป
ตายแล้วพี่
วิ่งเข้าไปหมดกันดิ
เออเออดีน่า
ถือระเบิด
ระหว่างครับ
สนใจน่าสนใจ
เอาด้วยเอาด้วย
บุ้มบุ้มบุ้มทีละคน
ไปด้วยไปด้วย
ยิงที่ตำรวจ จะยิง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 
เอายัง
มาเข้ามาเข้ามาโอ้
โอ้
<laughs> บัตท็อป บัตท็อปบัตท็อป
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจมันไปโดนระเบิดของระเบิดอีกทีไง
<laughs> ครับครับครับผม
โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าวแบ็คโฮ
เอ็น พีซี
เฮ้ย คิวเข้มผมเอาเครื่องบินเข้าไปชนสถานีตำรวจดีไหม
ก็ได้นะฮะ
พีชีพอ่ะ
ก็ได้
แป๊บแป๊บ
<laughs> อย่างกับชุดเอ้า
พีชีพพีชีพ
นี่ที่ฟันมันหัวตำรวจ
นั่นน่ะ
เอาหลุด
แม่ง
คิวเข้มปีชีพแล้วตอนเนี้ย
อ้าวคิวเข้มหลุดเฉย
ไม่ไม่หลุดออกจากเซิร์ฟเดี๋ยวเข้าไปใหม่
นั่นแหละ โอเคโอเคเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องบินรอนะ
อ้าวอ้าวอ้าวโดนชน
เออเฮ้ยอุ้ย
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมอไซค์มานี่หน่อยดิมอไซค์อ่ะคนที่ขับมอไซค์อ่ะ
อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อมอไซค์นี่ไปด้วย
ไปไหนเอ่ย
โอ้โห มีไอ้นี่ด้วยเหรอ่ะมีมีคนคุ้มกันด้วยเหรอเนี่ย มีดาวทั้งสองดาวเนี่ย คนคนคุ้มกันเต็มเลยเนาะ
โอ้โห
ได้รถตำรวจมาแล้ว
โอ้โห
ไปไหนเอ่ยอันนี้ไปไหนอ่ะ
ไปละไปเลยไปเลยไม่ไปละ
เอาเครื่องบินแป๊บ
อ้าว ไปพีชีพแป๊บ
โอ้โห ไม่ตายง่ายจังวะ รู้สึกอ่อนแอจังเลยตอน
โอ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษ เคลียร์พื้นที่หน่อยดิตรงเนี้ย <laughs> อ้าวตายเลยตำรวจยิง
เออวิ่งออกวิ่งออกแล้วเข้าไปใหม่ง่ายดี
โอ้รถเต็มเลยอะ ไปอะ อ๋อ
เอ้ย มีกันกี่คนเนี่ยเจ็ดแปดคนจะโดดร่มลงจากเครื่องบินผมไปลงสถานีตำรวจหมดไหมล่ะ
อืม
อือหือ
เครื่องบินพี่ทุกได้กี่คน
สิบหกคนครับ
โอ้โหสบาย
ไปด้วยดิ
มามาเจอกันสนามบิน
อ่าใคร
ไม่น่าไปเปิด
สนามบินไหนเอ่ย
ล่มเหรอ
ตรง
ผมก็ต้องไปด้วยเลย
สนามบินใหญ่เลยเหรอ
แอล เอส ไอ ใช่ครับ
อ่ะใครใคร
นี่นี่นี่ใครตามตำรวจมาก็ผมนี่ฆ่ามันในป่าเนี่ยมามามาชุดสุดน่ะ
สนามบินใหญ่
รอมันก่อนเดี๋ยวฟันเองเดี๋ยวฟันเอง
<laughs>
อ่าแมงมันไส้พวกมึงเยอะนักเหรองามไส้
พี่ดงมันขึ้นไม่ได้วะ
อืม
นี่
<laughs> มันขึ้นไม่ได้วะพี่ดงพี่ดงดูดิมันขึ้นไม่ได้อะ
ฮะ ขึ้นเลยไม่ได้อ๋อ
<laughs> มันขึ้นไม่ได้ ไปพี่ดง
ไปด้วยดิ
เอ้ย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 
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยคอ
ไปไปไปฮ
โอ
ปเตอร์
อดีกว่ากูไปฮอดีกว่า
้ คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์เลยนะโอ้
โอ้โห
พอไปไม่ทันแล้วอ่ะ
ลุมล้อม
เดี๋ยวตามไป
อ้าวแล้วกูไปไหนเนี่ย
ได้คนปะ
อ้าว อ้าวไม่ได้แล้ว
เกาะไปดิ เกาะไป
เกาะไม่ได้อะดิ
เกาะไปดิ
โอ
ขับรถ้ตามแล้วกัน